เมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้พื้นที่เขาในการดูแลเรา เขา จะรู้ว่าเขามีพื้นที่ที่จะยืนในชีวิตเรา ไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่แบบว่า I don't need a man อะฉันทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง พี่ว่ามันคือการผลัดกันดูแลซึ่งกันและกัน พอเราผลัดกันดูแลซึ่งกันและกัน มันจะทำให้หัวใจของเราไม่รู้สึกว่าใครที่เอาเปรียบใคร มันจะเป็นเราต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกัน เหมือนที่พี่บอกแหละ ไม่มีใครต้องดูแลใคร มันคือเราแค่อยู่ในฟังก์ชันของเรา ไม่รู้ว่ามีใครรู้สึกแบบที่พี่รู้สึกหรือเปล่านะ แต่พี่มีความรู้สึกว่าพี่สวยขึ้น แล้วก็แต่งตัวแบบนี้ใช่ปะส่องกระจกใช่ปะมองหน้าตัวเองในกระจกใช่ปะแล้วก็จะเออทำไมสวยวะ เออทำไมสวยวะ เฮ้ยสวยวะอะไรเงี้ย เออ มันอาจจะเป็น พี่ว่ามันอาจจะเป็นที่เรารู้สึกว่าเราสวยขึ้นมันอาจจะเป็นเราเสกตัวเองทุกวันก็ได้นะ ไม่ อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้แค่แบบมีความรู้สึกว่าอย่างนั้น เสกตัวเองทุกวัน พูดกับตัวเองทุกวัน แล้วอาจจะติดตลก คือเวลาที่แบบ เวลาไปไหนกับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนบอกว่า เอ้ยทำไมกินโค้กวะ สมมตินะทำไมกินโค้กวะ อ๋อ เพราะว่าเป็นคนสวยค่ะ อะไรเงี้ย เออ มันอัตโนมัติอะแล้วเหมือนแบบ เอ้ยทำไมได้อันนี้วะ อ๋อ เป็นคนสวยค่ะ อะไรเงี้ย คือมันเป็นคำที่แบบพี่พูดกับตัวเองประจำ แก ฉันพูดกับตัวเองประจำว่า เออ ฉันสวยนะ นู่นนี่นั่น อะไรเงี้ย เออ แล้วพอกลายเป็นว่าสวยโดยอัตโนมัติ เชื่อป่ะ คือพี่มีความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็น energy ที่เราส่งออกมาว่า เออ พอเรารู้สึกสวย เราจะเป็น energy ที่ส่งออกมาว่าเรา การเดินมันเปลี่ยน การพูดมันเปลี่ยน อะไรต่างๆ มันเปลี่ยน แล้วที่สำคัญนะ ไม่ได้ชมตัวเองแบบหลงตัวเองว่าตัวเองสวยนะ ทุกคนอะเริ่มมาชมแบบ เออ พี่ว่าเธอสวยขึ้นนะ ล่าสุดคือเดินไปที่ทำงานอะไรเงี้ย เดินไปที่ทำงานแล้วก็ พี่เขาจะพูดว่าทำไมพักนี้ดูสวย ไม่รู้ว่าทำไมสวยค่ะ แต่มันรู้สึกว่ามันสวย หรือในไม่ว่าจะในช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆ ทุกคนก็จะมาทักว่า เอ๊ะทำไมสวยช่วงนี้อะไรเงี้ย เออ ก็เลยเออ ไม่รู้ทำไมสวย แต่ใดๆคือแกเห็นผิวฉันปะ อันนี้คือแบบผิวมันทาน้ำมันนะแก คือฉันเป็นคนที่เคยพูดใช่ไหมว่าเป็นคนชอบทา body oil body lotion แล้วก็ ชอบให้กลิ่นตัวหอมตลอดเวลา ฉันก็จะมี body oil ที่ฉันเคยทำรีวิวไปว่า เออ ฉันฉีดเพื่อให้กลิ่นมันหอมอะไรเงี้ย แล้วล่าสุดคือฉันก็ไปอาบแดดมาใช่ปะผิวอ่ะมันก็จะมีความ tan อยู่ในระดับหนึ่ง สิ่งที่ฉันชอบอ่ะคือฉันก็ชอบทาแบบทา body oil ให้มันแบบให้มันดูวาวๆแกเห็นปะผิวมันก็จะมีความวาว แล้วแบบชอบทาแบบนี้ไปทำงานแล้วทุกคนแล้วก็จะใส่เสื้อแบบเสื้อกั๊กเสื้อแขนกุดอะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบเออทำไมพี่ผิวพี่มันดู tan เพราะการมันยิ่งเราทาน้ำมันมันยิ่งทำให้สีผิวเรามันชัด แล้วที่สำคัญมันบำรุงผิวด้วย แล้ว ฉันก็แบบว่าต้องขอบคุณคุณตอง คือเราอ่ะจะมี พี่จะไม่เรียกว่า FC เนาะ พี่จะเรียกว่าพี่ๆน้องๆที่อยู่ในช่องอ่ะ หลายคนแบบเป็นกำลังใจให้ฉันตลอดเวลา ไม่ว่าจะมาเป็นคอมเมนต์ดีๆ น่ารักน่ารัก หรือว่าส่งมาทาง inbox ขอบคุณและอะไรเงี้ย คือทุกคนที่ฉันอ่านคอมเมนต์อ่ะ ฉันขอบคุณทุกคน และบางคอมเมนต์อ่ะน้ำตาไหล บางคอมเมนต์ทำให้รู้สึกหัวใจพองโต บางคอมเมนต์ที่ทำให้รู้สึกว่า เออ เราชีวิตนี้เราได้ทำประโยชน์กับผู้คนแล้วอะไรเงี้ย แล้วสิ่งที่แบบ ชื่นอกชื่นใจชื่นชอบหัวใจก็คือว่าคุณตองจากแบรนด์ Balance นะคะ ก็เอาตัวเนี้ยมาให้นะคะด้วยคุณตองบอกว่าคุณตองฟังพี่แอ๋วฟังฉันอะในช่อง แล้วก็รู้ได้ยินว่าฉันอะชอบ body oil แล้วคุณตองอะก็ทำ body oil พอดีทำ body oil พอดี ชื่อแบรนด์ Balance นะคะ เธอเขาก็เลยเนี่ยกล่องมัน packaging มันน่ารักมาก แล้วเพิ่งออกจากโรงงานปุ๊บคุณตองเอามาให้เลย ตอนต้นปีนะคะ แบบเนี่ยมันมาแบบนี้มันน่ารักมากเลย เออ ขออนุญาตแบบขอบคุณคุณตองก่อนนะคะ ขอบคุณแบบจัดเต็มมาก เนี่ย เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ที่คุณตองแบบทุ่มเทมาก ตอนแรกเข้าใจว่าคุณตองจะส่งไปรษณีย์มาให้ คุณตองขับรถมาให้ที่คอนโดเนาะ เพราะว่าเราแจ้งที่อยู่ไปให้คุณตอง แล้วคุณตองก็ขับรถเอามาให้ที่คอนโด ฝากไว้ให้เลย ก็เสียดายวันนั้นอ่ะพี่ออกไปถ่ายงานมั้งก็เลยไม่ได้เจอกัน แต่ถ้าเกิดว่าพี่อ๋ออยู่คอนโดก็จะลงมาหาอยู่เหมือนกัน แล้วก็แบบเนี่ยเป็นมาแบบเนี้ย แล้วก็เป็น body oil แก body oil ตัวเนี้ยไม่ได้เหนอะหนะเลยนะ ไม่ได้มีความเหนอะหนะอะไรเลย แล้วก็หอมมาก ตอนแรกแบบต้องบอกลองเอาไปใช้ดูนะคะอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นคุณตองบอกว่าเพิ่งตัวนี้เพิ่งออก แล้วก็แบบหอมแบบหอมมาก อันนี้คืออาบน้ำเสร็จฉันทานะ ทาทั้งตัวแล้วก็ทาเช้าทาเย็น เพราะว่าชอบ แล้วที่สำคัญไม่เหนอะหนะ ไม่รู้สึกเหนอะหนะเลย ดีมาก ก็จะใช้ตัวนี้ทั้งตัวนะคะ ทาทั้งตัว แล้วก็ด้วยความที่อันเก่าที่เราเคยโชว์มันมี glitter เราก็เลยแบบทาเฉพาะตอนกลางวัน เอ้ย ทาเฉพาะตอนที่ไปอาบแดด หรือว่าไปไหนที่ต้องการให้มันมี glitter อะไรเงี้ย แล้วก็ข้างบนก็จะทาของนุกเพื่อให้มันแบบกลิ่นชัดขึ้น แต่อันนี้เป็นกลิ่นดอกไม้สีขาว หอมมากๆทุกคนสามารถไปหาได้นะ ใครที่แบบสนใจมันมีช่องทาง เดี๋ยวแปะช่องทางไว้ให้ข้างล่างแล้วกันเนาะ เออ ของคุณตอง ขอบคุณคุณตองมากๆนะคะ ที่แบบส่งกำลังใจมาให้ แล้วคุณตองบอกว่าเป็นของขวัญขอบคุณที่ทำให้ผู้หญิงทุกคนแบบรู้สึกเห็นคุณค่าตัวเอง รู้สึกรักตัวเองขึ้นมา ขอบคุณที่เป็นพลังงานดีสำหรับผู้หญิงทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆความขอบคุณ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาที่ทุกคนบอกว่าขอบคุณสำหรับ energy ที่ส่งมานะคะ ขอบคุณสำหรับพลังงานดีๆที่ส่งมานะคะอะไรเงี้ย พี่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว เอาจริงๆเลยนะ พี่ไม่สามารถส่ง energy ดีๆได้ ถ้าพี่ไม่ได้รับ energy ดีๆ เพราะทุกคนส่ง energy ดีๆเข้ามา มันถึงกลายเป็น energy ดีๆ ที่พี่สามารถส่งออกไปได้ พี่ว่ามันคือการ flow อะเราถูกจัดให้เข้ามาอยู่ด้วยกัน จัดให้มาเป็นเพื่อนกัน จัดให้มาเห็นกันและกัน เพราะเราคือ energy เดียวกัน แล้วเชื่อไหมว่าคนที่ไม่ได้อยู่ใน energy เนี้ย เดี๋ยวเขาก็ไปของเขาเอง ไม่มีใครอยู่นานหรอก ก็จะหลุดออกไปเองโดยอัตโนมัติ นี่นะทุกคนเราก็เลยแบบอยากจะมาพูดเรื่องนี้ เรื่องการที่เราจะปรับตัวเองเป็น feminine เธอเห็นชุดฉันใช่ปะ ชุดฉันก็มีความเป็นสตรีมากขึ้น ถามว่าทำไมเราสวยขึ้น พี่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเราปรับตัวเองให้เป็น feminine มากขึ้น เราปรับตัวเองให้อยู่ในหมวดหมู่ของความเป็นผู้หญิงมากขึ้น ความเป็นผู้หญิงก็คือจะมีความรักสวยรักงาม ความเป็นผู้หญิงก็คือการใส่ใจตัวเอง ความเป็นผู้หญิงก็คือการ soft ลง เพราะว่าเดิมทีอ่ะฉันเป็นคนแข็ง ถ้าเป็นเพื่อนๆฝรั่งฉันอะเขาจะนิยามฉันเขาจะมีการให้นิยามเพื่อนร่วมงาน เขาใช้คำนิยามฉันว่า strong personality เป็นคนที่มีความ strong บุคลิกค่อนข้าง strong ฉันก็เลยค่อยๆ drop energy ของฉันลง เพราะฉันอยากได้ผู้ชายที่มีความเป็น masculine นี่ ทีเนี้ยเราก็เลยบอกว่า ไปเจอคอนเทนต์ ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าการที่พี่ค่อยๆ drop energy ของตัวเองออกมาในแบบนี้ได้ เพราะพี่อะไปศึกษาเรื่อง masculine กับ feminine energy แล้วเอามาใช้กับตัวเอง ค่อยๆ ปรับใช้กับตัวเอง มันก็เลยกลายเป็น short note ที่เราทำอะว่า เอ้ย เราอยากจะปรับแบบนี้ ปรับแบบนี้ ปรับแบบนี้ หรืออะไรเงี้ย เราจะ short note ของเราไว้ แล้วเราค่อยๆ เอามา adapt กับตัวเอง วันนี้ก็เลยจะเอา short note ของตัวเองมาเล่า ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่พี่เอามาเล่าอ่ะ มันเกิดจากการที่พี่ไปฟังเขาแล้วเอามาทำแล้วมันได้ คือจริงๆ บางช่องบางคลิปอ่ะเขาอธิบายแบบสมมุติว่าเขาบอกว่ามันมี 10 ข้อ แล้วเราเอามาทำ10 ข้อ อันไหน work อันไหนไม่ work อ่ะเราสกรีนออก แล้วเราก็เก็บไว้เฉพาะที่มันได้จริงๆ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คลิปที่พี่เล่ามันจะเล่า based on ประสบการณ์ของพี่ บอกก่อนว่ามันเล่า based on ประสบการณ์ของพี่ มันจะเป็นแว่นตาที่พี่มองโลก เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะถูกใจใครบ้าง อาจจะถูกจริตกับเรา หรือบางอันก็อาจจะไม่ถูกจริตกับเรา อันไหนที่ถูกจริตกับเรา adapt ใช้ อันไหนที่ไม่ถูกจริตกับเราทิ้ง เหมือนทิ้งขยะทุกคน อย่าให้สาระสำคัญกับมัน เราจะเป็นผู้หญิง เราจะ drop พลังงานผู้หญิงของเราลงมาได้ยังไง พลังงานผู้ชายของเราให้มาอยู่ใน feminine energy ได้ยังไง ในความสัมพันธ์ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า มนุษย์ทุกคนมี feminine กับ masculine อยู่ข้างใน สมมติว่าผู้ชายถ้าเป็นความ balance masculine กับ feminine คือยังไง ผู้ชายจะมีความแข็งกระด้าง แต่ถ้าเกิดว่าเขา soft เขาจะมีความเป็น feminine ถ้าเขารักสวยรักงาม เขาจะมีความ feminine มันก็เลยกลายเป็นเขาต้อง drop ไม่ได้เป็นผู้ชายที่แบบ ฉันเรียกว่าอะไรวะ ไม่ดูแลตัวเอง ผู้ชายที่ดูแลตัวเอง คือผู้ชายที่balance ความเป็น feminine ของตัวเองได้ในระดับหนึ่ง ไม่ได้เป็น masculine จ๋าประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ masculine ไม่ได้ศึกษาลึก แต่ว่า feminine เหมือนกัน feminine คือต่อให้เราเป็นผู้หญิงที่เก่งขนาดไหนในที่ทำงาน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับมาอยู่คู่ของเรา เรารู้ว่าเราอยู่ในบทบาทอะไร ฉันชอบใครไปดูคุณตู่กับคุณวินมาวินเนาะ ตอนนี้ก็คือแบบไปดูคุณตู่กับคุณมาวิน มันจะมีคลิปหนึ่งที่คุณตู่เป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิงทำงาน แต่มันมีจังหวะหนึ่งที่ อะไรไม่รู้ว่าติดเสื้อนางแล้วนางก็เช็ด แล้วนางก็พูดว่า เช็ดเสื้ออยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสามีเช็ดเสื้อให้ก็คงจะออกเร็วกว่านี้มันคือความอ้อน คืออยู่กับสามีไม่จำเป็นต้องเก่ง อยู่กับแฟนไม่จำเป็นต้องเก่ง แกไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำเมื่อแกอยู่กับเขา แกต้องปล่อยให้เขาเป็นผู้นำเหมือนกัน มันจะมีคลิปบางคลิปไม่รู้ใครเคยเห็นไหม ที่แบบ เมื่อผู้หญิงเปิดตู้ใช่ป่ะ เปิดตู้แล้วก็เอาแบบเอาขวดเนยถั่วออกมา แล้วก็แบบสามีก็ยืนเปิดตู้เย็นอยู่เหมือนกัน เธอหันหลังให้สามีแล้วเธอก็แบบเปิดขวดตู้เย็น เปิดขวดเนยถั่วตัวเองได้แล้ว แต่แบบนึกได้ว่า ฮะ มีสามีนี่หว่า ก็ปิดใหม่แล้วก็เอาไปสะกิดสามีให้สามีเปิดให้ มันเหมือนกัน แกต้องรู้จัก drop energy ของแก แกอยากได้ผู้ชายดูแลแกใช่ไหม แกต้องรู้จัก drop energy ของตัวเองลงมาเพื่อให้เขาสามารถก้าว เข้ามาดูแลแกได้ ให้พื้นที่เขาในการดูแลเรา เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้พื้นที่เขาในการดูแลเรา เขา จะรู้ว่าเขามีพื้นที่ที่จะยืนในชีวิตเรา ไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่แบบว่า I don't need a man อะฉันทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง no ค่ะ บางอย่างเราก็ need ผู้ชายค่ะ ฉันพูดเลย ฉันเป็นคนหนึ่งนะ แล้วเขาก็บอกแล้วตั้งแต่ฉันแบบ คือสมัยก่อนอะฉันเป็นคนเปลี่ยนหลอดไฟเองแก ฉันทำงานฉันแก้ก๊อกน้ำฉันทำเองได้หมด เปลี่ยนหลอดไฟ เปลี่ยนก๊อกน้ำเปลี่ยนอะไรทำเองได้หมด แต่พอเรา drop energy ของเราลง เราถูกได้รับการดูแล ฉันบอกมันอาจจะเป็นตอนที่ฉันไปอยู่ดูไบก็ได้นะ แล้วแฟนเก่าฉันเขาดูแลเราทุกอย่างอะไรเงี้ย อย่างเช่นไปไหนมาไหนเขาก็จะไปรับไปส่งอะไรเงี้ย เราก็เลยติดสมัยก่อนไม่ต้องไปรับไปส่งหรอก ฉันไปของฉันเอง แต่ทุกวันเนี้ย พี่เขยฉันต้องเป็นคนไปรับไปส่งฉันนะ เหมือนแบบเออไปส่งหน่อย เราไม่ได้เรียกร้องด้วยนะบอกว่าพี่ไปส่งตรงนี้หน่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะไปส่งเรา แล้วบางทีเขาจะบอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปส่งที่รถไฟฟ้าเลยอะไรเงี้ยทีเดียว เออเราก็จะได้รับการปฏิบัติอีกเลเวลหนึ่งเหมือนกัน เดิมทีเปลี่ยนหลอดไฟเปลี่ยนหลอดไฟได้เปลี่ยนอะไรเองได้ ทุกวันนี้ก็ถ่ายรูปไปบอกพี่ว่า ถ่ายรูปไปบอกพี่เขยเพราะว่าฉันสำหรับฉันนะพี่เขยฉันคือพี่ชายฉันเนาะเราอยู่บ้านหลังเดียวกันมานานมาก เพราะว่า คือด้วยความที่บ้านเราอ่ะฉันมีพี่สาวเหมือนเป็นแม่ แล้วพี่เขยแต่งเข้ามาเขาก็ต้องยอมรับฉันโดยปริยายเพราะว่ามึงถีบกูไปยังไงกูก็ไม่ไปอะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องรับฉันเป็นน้องโดยบังคับ แต่ว่าสำหรับเขาอ่ะ สำหรับฉันอ่ะเขาคือพี่ชายฉัน เพราะฉะนั้นฉันจะพึ่งพาอาศัยเขาเหมือนฉันพึ่งพาอาศัยพี่ชายฉันนะฉันก็จะถ่ายรูปสายยางเมื่อล่าสุดนี่คือสายยางฉีดน้ำห้องน้ำอ่ะมันบวม ฉันก็ส่งรูปไปให้เขาว่าเออพี่มันทำยังไงอะไรเงี้ยก็เป็นกุลสตรีที่ทำอะไรไม่ได้เลย แล้ว ผู้ชายที่ฉันคุยใช่ปะ <laughs> ผู้ชายที่ฉันคุยก็บอกว่าเนี่ย you นะคือเขาอยู่ต่างประเทศเขาไม่สามารถมาอะไรอย่างนี้ได้ใช่ปะไปช่วยเราได้ใช่ปะเขาบอกว่า you นะให้ you ทำอย่างนี้1 2 3 4อะไรเงี้ยก็ไกด์วิธีการทำให้ฉันฉันบอกว่าไม่ฉันให้พี่เขยฉันมาทำให้แล้ว เพราะว่า ฉันไม่ทำเอง ฉัน เนี่ยมันคือบางอย่างอะเรา need ผู้ชายมาทำให้ ทำเองได้ไหมทำเองได้ แต่เราไม่ทำไงเราไม่อยากให้ มันก็เลยคือข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งทำให้เขาเห็นว่าเราต้องการเขา ในพื้นที่ชีวิตของเรา เราไม่ได้เป็นผู้หญิง โอเค เราเป็นผู้หญิง strong เราเป็นผู้หญิงที่สามารถมีชีวิตได้ด้วยตัวเอง เราผู้หญิงที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ ได้หมด มันไม่จำเป็นต้องแข่งขันกันอะในความรู้สึกพี่นะ ไม่จำเป็นต้องแข่งขันกัน วางใจ วางใจในตัวเขาบ้าง วางใจว่าเขาจะเอาอยู่ในทุกๆเรื่อง เราไม่จำเป็นต้องควบคุมเขา เราไม่จำเป็นต้องไล่ล่าเขา โดยเฉพาะความสัมพันธ์ เราอาจจะชอบไล่ล่าเขา ทำไมเขาไม่โทร แล้วเราเป็นฝ่ายรุก ลุก ลุก ลองอนุญาตให้เขาเป็นฝ่ายรุกเราบ้าง ด้วยการไม่ต้องตามอะไม่ต้องตาม ไม่ต้องถาม ไม่ต้องอะไร วางใจในเขา เชื่อใจในเขา วางการ์ดของเราลง แล้วรู้ว่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น เขาจะอยู่ตรงนั้นเสมอ มันคือการที่เราศิโรราบกับจักรวาล แล้วอนุญาตให้เขาแสดงความรักกับเรา อันเนี้ยพี่อ๋อยกตัวอย่างอย่างนี้ เดิมทีฉันก็เป็น masculine เนาะ แล้วเวลาที่เราแบบเจอใครสักคนที่เราชอบอะเราจะลุก เราจะลุก เราจะรีบบอกก่อนเลยว่าฉันคิดถึงเธอจังเลย รีบส่งข้อความหาเขาก่อน รีบ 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 มันทำให้เขาถอย เพราะถ้าเกิดเขาเป็นผู้ชายโดยแท้ เป็น masculine เขาจะค่อยๆถอย เพราะว่ามันคือผู้ชาย พลังงานผู้ชายสองอันไล่กันใช่ปะแต่สิ่งที่ฉันสังเกตนะ ล่าสุดคนล่าสุดของฉันเนี่ย เราไม่ถอย เราแค่วางใจ เอ้ย เราไม่ลุก เราแค่วางใจ แล้วก็นั่งนิ่งๆของเรา เหมือนนั่งสวยๆอ่ะ นั่งสวยๆไปอะไรเงี้ย เออเขาทักมาก็คุยอะไรเงี้ย ก็สวยๆ ก็เป็นคนสวยอ่ะ เออ นึกออกปะ สิ่งที่เห็นคือ เขาจะค่อยๆกระเถิบมาหาเราทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด เขาจะเป็นฝ่ายรุก เราแค่มามีหน้าที่วาง เขาจะคุยกับใครก็เรื่องของเขา ถ้าสุดท้ายเขาไม่เลือกเราก็เรื่องของเขา ไม่ได้เกี่ยวกับเรา เออ หรืออะไรอะไรที่เขาพูดมา ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง แต่ว่าเออช่างมันเถอะ เราเลือกที่จะเชื่อเขาแล้วกัน วางใจในตัวเขา เชื่อใจในตัวเขา เพราะถ้าเราไม่เชื่อใจในตัวเขา มันก็ไม่ work เชื่อใจเขาไม่ได้ก็ไม่ work พอเราวางแบบนั้น มันจะเห็นว่าเขาแสดงอะไรที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเยอะ เขาจะเริ่มทำให้ภาพมันชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น แล้วสิ่งหนึ่งที่เขาพูดอะคือ energy ที่เขาได้จากเราอะมันเป็น energy ที่เขาสุขเขาสบาย นี่คือข้อที่ 4 Be his safe place คือเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขา เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอยู่กับเรา แล้วเราวางการ์ดลง พอเราวางการ์ดลงอะทุกคน เขาจะสัมผัสได้ถึงการไม่ปกป้องตัวเองของเรา ไม่พยายามต่อสู้ของเรา เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายกการ์ดขึ้นพร้อมสู้ทางนั้นก็จะยกการ์ดพร้อมสู้เหมือนกัน มันจะเป็นต่างฝ่ายต่างไม่ใช่ safe zone ของกันและกัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราวางใจ เขาก็วางใจ พอเราวางใจ energy เราจะเป็น energy ดี energy positive energy ของความเบาสบาย เป็น soft love เป็น gentle love เขาก็จะส่ง energy นั้นมา การที่เราเป็นอย่างนั้นได้ คือเรา connect กับตัวเอง เรา connect กับตัวเอง เมื่อเรา connect กับตัวเอง คือมันอย่างนี้ พี่จะบอกว่าพี่อยากมีคอร์สใช่ไหม พี่มีคอร์สออนไลน์ที่มันจะเป็นกระบวนการกลับไปเห็น เป็น Unlimited Course เนาะที่จะเป็นกระบวนการที่ทำให้เรากลับไปเห็นที่มาที่ไปเรื่องราวทั้งหมดของ จิตวิทยาประสาทวิทยา แล้วก็กลับมาทำ self concept ทำความเข้าใจกับตัวเองว่าเราเป็นความคิดเรามีความคิดความเชื่อเกี่ยวกับตัวเองแบบไหน กลับไปดูซิว่าบาดแผลอะไรที่มันรั้งเราไว้ แก้ความสัมพันธ์ที่เรามีกับตัวเอง แก้ความสัมพันธ์ที่เรามีกับคนอื่น แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับตัวเอง แล้วดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราศิโรราบ เราจะสามารถดึงดูดสิ่งต่างๆ เข้ามาในชีวิตเราได้ง่ายขึ้น พี่จะบอกว่าผู้ชายที่พี่คุยทุกวันนี้ นะเป็นสิ่งที่พี่ manifest เพราะเขามีลักษณะทุกอย่างที่ตรงตามที่พี่ต้องการทั้งหมดที่เราใส่ใน list manifest เราอะทั้งหมด แต่มันคือเรื่องของอนาคต แต่ณวันนี้คือเขายังเป็นคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็น safe zone ของคนคนนั้นได้ เราต้องเป็น safe zone ให้กับตัวเองก่อน เมื่อเราเป็น safe zone ให้กับตัวเอง แล้วเขาจะเปลี่ยน safe zone ของเขาเอง มันเหมือนประโยคที่แดนนี่พูดอะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ partner ที่เราเปลี่ยนพลัดได้รับการเยียวยา หรือเยียวยาตัวเอง คู่ของเราก็จะเยียวยาตัวเองเหมือนกัน เพราะเราเป็น safe zone ให้กับตัวเองได้ เราก็ไปเป็น safe zone ให้กับเขาได้ พอเราเป็น safe zone ให้กับเขาได้ ลูกของเราออกมาก็จะเป็น safe zone ลูกของเราก็จะไปเป็น safe zone ของผู้คน โลกมันก็จะ safe zone มากขึ้น นี่คือกระบวนการกลับไป เยียวยา ใครสนใจ ใครอยากให้เป็นพี่เลี้ยงในเรื่องนี้นะคะ ก็สามารถทักไลน์ที่ขึ้นให้ได้นะคะ หรือดูรายละเอียดด้านล่างได้ หรือสอบถามรายละเอียดได้หมด ได้หมดเลยทุกคน อ่ะ มาข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 คือการปล่อยให้เขาเป็นผู้นำเราบ้าง อย่าไปจัดแจงทุกอย่าง ผู้หญิงหลายคนติดนิสัยจัดแจงทุกอย่าง เพราะฉะนั้นลองอนุญาตให้เขาเป็นคนนำแกบ้าง อย่างเช่น สมมุติว่าจะไปเที่ยวใช่ไหม เดิมทีเราจะเป็นคนวางแผนว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหน แกลองปล่อยให้เขาเป็นคนวางแผนการไปเที่ยวดู วางแผนว่าเขาจะพาเราไปเดทที่ไหนดู ปล่อยให้เขาแบบเออวันนี้ปล่อยจอย เธอพาเราไปแล้วกัน เธออยากพาเราไปไหน เธอก็ให้เธอพา เธอก็พาฉันไปแล้วกัน หรือเรื่องราวในบ้านโดยเฉพาะพวก คู่ชีวิตอะไรเงี้ย มันมีอะไรที่ต้องทำต้องวางแผน ค่อยๆฝึกให้เขาวางแผนดู ค่อยๆฝึกให้เขาจัดการแก้ไขปัญหาดู เพราะหลายครั้งที่เราเป็นฝ่ายแก้ปัญหา แล้วเขาก็เลยวาง ก็ในเมื่อเธอก็ทำอยู่แล้วนี่ เธอก็ทำดีอยู่แล้วนี่ เราไม่ต้องทำก็ได้ แล้วเราก็มานั่งคิดว่าทำไมผัวกูไม่ทำอะไรวะ เราอนุญาตให้เขาทำหรือเปล่า เออ นั่นนะคะ ข้อที่ 6 คือ พี่ว่าอันนี้สำคัญนะคะ น่าจะเป็น อันนี้สำคัญนะ น่าจะเป็นหัวใจหลักของ คู่ ก็คือจงดูแลหัวใจตัวเอง และขณะเดียวกัน อย่าลืมดูแลหัวใจของเขาด้วย พี่ว่าไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียวที่ต้องการการดูแลหัวใจ ไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียวที่ต้องการการ spoil ผู้ชายเองก็ต้องการการ spoil ด้วยเช่นกัน อะไรก็ตามที่เราทำให้เขาเล็กๆน้อยๆได้ทำอะไรก็ตามที่เราทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นสุขได้ในเวอร์ชั่นของผู้หญิงที่เราสามารถทำได้ทำ และมันจะทำให้เขารู้สึกดีที่อยู่กับเรา ฉันน่ะจะชอบแบบถ้าเป็นฉันนะฉันจะคิดถึงอารมณ์ที่แบบ เวลาที่แฟนเก่าเนาะเอาเป็นแฟนเก่าแล้วกัน เวลาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเราจะชอบเดินมาถามว่าที่รักอยู่กินกาแฟไหมอะไรเงี้ยกินกาแฟไหมคะอะไรเงี้ยก็ทำกาแฟให้เขาจริงๆไม่ต้องทำก็ได้ พี่ว่ามันคือการผลัดกันดูแลซึ่งกันและกัน พอเราผลัดกันดูแลซึ่งกันและกัน มันจะทำให้หัวใจของเราไม่รู้สึกว่าใครที่เอาเปรียบใคร มันจะเป็นเราต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกัน เหมือนที่พี่บอกแหละ ไม่มีใครต้องดูแลใคร มันคือเราแค่อยู่ในฟังก์ชันของเรา เราอยู่ในฟังก์ชันผู้หญิง เราดูแลในบทบาทของผู้หญิง เขาอยู่ในฟังก์ชันของผู้ชาย เขาดูแลในบทบาทของผู้ชาย เมื่อเรารู้บทบาทหน้าที่ของเรา เราจะสามารถทำให้มัน smooth ไปมากขึ้น เออ อันนี้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะทุกคน พี่ว่าเนี่ยพอเราเอามาทำแล้วมันทำให้ความรู้สึกเราหรือว่าความสัมพันธ์เรามันไปในทาง positive มากขึ้นนะคะ ก็เป็นสิ่งที่พี่เอามาทำนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่พี่ทำอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์กับทุกคน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ